สวัสดีค่ะ น้องขอเล่าขอเสนอ หนังแนวระทึกขวัญ ชื่อเรื่อง Orphan เด็กนรก เคทและจอห์นมาที่โรงพยาบาล เพราะเคทปวดท้องจะคลอดลูก ระหว่างทางเคทบอกพยาบาลว่าลูกคนที่สามแล้ว เธอตั้งชื่อให้ลูกว่าเจสสิก้า เคทปวดท้องมาก เธอรู้สึกว่ามีอะไรไหลออกมา เอามือคลำดู และมันก็คือเลือด อยู่ๆพยาบาลก็บอกเคทว่าเธอได้เสียลูกไปแล้ว แต่แล้วทั้งหมดคือความฝันของเคทเท่านั้น รุ่งขึ้นเคทมาหาจิตแพทย์ เธอปรึกษาเรื่องความฝัน พร้อมทั้งเรื่องที่จะไปรับเด็กกำพร้ามาเลี้ยงด้วย เคทแวะมารับแม็กลูกสาวของเธอ ที่โรงเรียนสอนคนหูหนวก ส่วนจอห์นก็ไปรับลูกชายชื่อแดเนียลกลับมาบ้านเช่นกัน จอห์นเดินเข้ามาหาเคท แต่เคทปฏิเสธที่จะมีอะไรด้วย เธอเข้ามาขอโทษจอห์นและบอกว่าตื่นเต้น พร้อมทั้งบอกจอห์นว่าเธอตกลงที่จะไปรับเด็กกำพร้ามาเลี้ยง เพื่อทดแทนเจสสิก้าที่เสียไป วันต่อมาทั้งคู่ได้ไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า เขาเจอเข้ากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอกำลังวาดรูปอยู่ เธอแนะนำตัวว่าชื่อเอสเธอร์ จอห์นแนะนำให้ทั้งคู่รู้จักกัน ทั้งสามคนนั่งคุยกันอย่างถูกคอ ซิสเตอร์มองดูด้วยความสุขใจ สุดท้ายจอห์นและเคทก็ตัดสินใจรับเอสเธอร์มาอยู่ด้วย ซิสเตอร์บอกว่าแต่เดิมเอสเธอร์มาจากรัสเซีย ครอบครัวที่พาเอสเธอร์มาครอบครัวแรก ถูกไฟคลอกตาย เอสเธอร์รอดมาได้อย่างหวุดหวิด เธอนิสัยดี เก่งเกินวัย และชอบทำตัวเป็นเจ้าหญิง โดยสวมปลอกคอและปลอกแขนไว้ตลอดเวลา ซิสเตอร์บอกว่ามีแค่ปัญหาเดียว คือตอนจะแกะมันออก เอสเธอร์สำรวจบ้าน เธอดีใจเมื่อเห็นเปียโน เคทจึงบอกว่าจะสอนให้ เคทพาเอสเธอร์มาดูห้องนอน เธอชอบและถูกใจมาก แม็กให้ของขวัญต้อนรับเอสเธอร์ ส่วนจอห์นก็มีของขวัญมาให้เอสเธอร์เช่นกัน เอสเธอร์บอกขอบคุณจอห์นพร้อมกับโผล่เข้าไปกอด แดเนียลเห็นทุกคนให้ความสนใจกับเอสเธอร์ เลยพยายามเรียกร้องความสนใจ แต่ก็ไม่มีใครสน แดเนียลจึงพาเพื่อนๆไปเล่นที่บ้านต้นไม้แทน รุ่งเช้า เคทกำลังจะพาเด็กๆไปโรงเรียน อยู่ๆเอสเธอร์ก็เดินลงมาด้วยชุดที่เธอชอบใส่ เคทรีบขอให้เธอไปเปลี่ยนทันที เพราะไม่อยากให้เพื่อนที่โรงเรียนล้อ แต่เอสเธอร์ก็ยังยืนยันที่จะใส่ เคทจึงต้องยอม ที่ห้องเรียน เบนดา เพื่อนในห้องก็ล้อเลียนชุดของเอสเธอร์ เธอมองเบนดากลับด้วยแววตาเคียดแค้น เคทเอาเสื้อผ้ามาเก็บในห้องของเอสเธอร์ เธอเจอเข้ากับคัมภีร์ไบเบิล ในนั้นมีรูปผู้ชายสอดอยู่ เคทตกใจรีบเก็บคืนที่เดิม และรีบออกจากห้องทันที โดยมีเอสเธอร์แอบมองอยู่ ที่โรงเรียน แดเนียลเห็นเอสเธอร์เดินมา จึงแกล้งผลักจนหนังสือของเธอร่วงลงพื้น เบนดาหยิบคัมภีร์ไบเบิลของเอสเธอร์ขึ้นมา และพูดจากวนโมโห จากนั้นพวกเธอก็ยื้อแย่งกัน จนหนังสือขาดกระจาย เอสเธอร์พยายามรีบเก็บ แต่เบนดายังไม่หยุด พยายามเข้ามาดึงที่ปิดคอของเอสเธอร์ เอสเธอร์กรีดร้องลั่น จนทุกคนหันมามอง ที่บ้านเคสสอนเอสเธอร์เล่นเปียโนและถามถึงเรื่องวันนี้ที่โรงเรียนเอสเธอร์บอกว่าไม่อยากพูดถึงอยู่ๆเอสเธอร์ก็ถามว่าใครคือเจสสิก้าเธอบอกว่าแม็กเล่าให้ฟังเคสจึงพามาที่สวนเธอปลูกดอกกุหลาบสีขาวไว้และบอกว่าเจสสิก้าคือลูกสาวเธออีกคนเธอเสียตั้งแต่อยู่ในท้องเคสจึงเอาเถ้ากระดูกมาโปรยใต้ต้นกุหลาบนี้และบอกว่ากุหลาบต้นนี้ก็เหมือนตัวแทนของเจสสิก้า ที่สนามเด็กเล่นมีแม่ของเด็กคนหนึ่งเข้ามาคุยกับจอห์นเอสเธอร์มองดูด้วยความแปลกใจจากนั้นเอสเธอร์มองเห็นเบนด้าเธอก็มาที่นี่เช่นกันเบนด้ามองเห็นเอสเธอร์เธอจึงเดินหนีแต่อยู่ๆเอสเธอร์ก็โผล่มาข้างหลังเบนด้าและผลักเธอตกลงไปแม็กมองเห็นทุกอย่างที่เอสเธอร์ทำ ตอนค่ำจอห์นบอกว่าเบนด้าขาหักและเธอยังบอกอีกว่าเอสเธอร์เป็นคนผลักเธอเอสเธอร์ก็แย้งว่าไม่ใช่แค่เล่นกันเคทถามแม็กแม็กก็บอกว่าเบนด้าลื่นบนโต๊ะอาหารแดเนียลทะเลาะกับเอสเธอร์และหลุดปากพูดไม่ดีออกไปจอห์นจึงบอกให้ขอโทษเอสเธอร์ซะ จอห์นลงโทษแดเนียลด้วยการล็อกบ้านต้นไม้และบอกว่าถ้ายอมขอโทษเอสเธอร์ถึงจะยอมปลดล็อกให้ เคทพาแม็กและเอสเธอร์มาซื้อของระหว่างนั้นซิสเตอร์ได้โทรมาเคทยื่นให้เอสเธอร์คุยเธอปฏิเสธและตะโกนเสียงดังว่าไม่เคทงงและรีบขอโทษซิสเตอร์ซิสเตอร์แค่จะบอกว่าจะโทรมาขอผลตรวจสุขภาพและทันตกรรมของเอสเธอร์เคทจึงบอกว่าเอสเธอร์ไม่ยอมไปทำฟันเคทยังเล่าเรื่องที่เบนด้าตกสไลเดอร์ขาหักให้ซิสเตอร์ฟังอีกด้วยซิสเตอร์มีสีหน้ากังวลขึ้นมาในทันที เช้าวันต่อมาซิสเตอร์มาที่บ้านเอสเธอร์เปิดประตูด้วยความตกใจ ซิสเตอร์บอกว่ามีบางอย่างไม่ปกติเกี่ยวกับเอสเธอร์หลังจากที่ได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นกับเบนด้าที่สนามเด็กเล่นเธอก็นึกขึ้นได้ว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นและเอสเธอร์ก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกครั้ง เอสเธอร์ได้ยินทั้งหมดเธอมาคุยกับแม็กว่ามีคนเลวคนหนึ่งกำลังจะเอาตัวเธอไปจากบ้านหลังนี้อยากขอให้แม็กช่วยพวกเธอมาหากุญแจบ้านต้นไม้เอสเธอร์เจอค้อนและเจอกับกุญแจตู้เซฟเธอเปิดดูก็เจอเข้ากับปืนพอซิสเตอร์ออกจากบ้านเอสเธอร์ก็พาแม็กมาดักข้างหน้าพอซิสเตอร์มาถึงเอสเธอร์ก็ผลักแม็กลงถนนไปโชคดีที่ซิสเตอร์หลบทันเธอลงมาดูแม็กเอสเธอร์โผล่มาด้านหลังแล้วเอาค้อนทุบหัวซิสเตอร์ทันทีจากนั้นก็บังคับให้แม็กช่วยลากซิสเตอร์ลงไปข้างทางแต่ซิสเตอร์ยังไม่ตายเธอพยายามที่จะหนีแต่ก็ถูกเอสเธอร์ตามมาใช้ค้อนทุบจนตายและบังคับให้แม็กช่วยซ่อนศพเอสเธอร์เอาค้อนและชุดที่เปื้อนเลือดใส่ในกระเป๋าเอามาซ่อนที่บ้านต้นไม้และขู่แม็กไว้อย่าบอกเรื่องนี้กับใครไม่งั้นตำรวจจะมาจับเราทั้งคู่ แดเนียลเดินเล่นอยู่แถวนั้นพอดีเห็นเอสเธอร์กับแม็กลงมาจากบ้านต้นไม้ส่วนเอสเธอร์เธอรู้ว่ามีคนแอบดูอยู่ ตอนดึกเอสเธอร์แอบมาที่ห้องแดเนียลเธอเอามีดจ่อคอแดเนียลถามเขาว่าเห็นอะไรแถมยังขู่อีกว่าถ้าโกหกหรือบอกใครจะฆ่าให้ตาย ซิสเตอร์ที่บ้านเด็กกำพร้าโทรมาถามเคทว่าซิสเตอร์อบิเกลมาหาเคทไหมพอเธอหายไปตำรวจช่วยกันตามหาจนพบศพเธอตำรวจมาสอบถามเพิ่มเติมเคทและจอห์นต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ห้องของเอสเธอร์ตอนนี้รูปภาพที่เธอวาดเมื่อโดนแสงไฟ black light มันจะกลายเป็นรูปที่น่าสยดสยองทีเดียวเด็กคนนี้เธอเป็นใครกันแน่นะ ทางด้านเคทเธอเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับเด็กที่มีพฤติกรรมต่อต้านสังคมเธอเอาข้อมูลทั้งหมดมาให้จอห์นดูแต่จอห์นก็ไม่เชื่อเคทบอกว่าแค่อยากรู้จักเอสเธอร์มากกว่านี้เพื่อที่ลูกๆของเธอจะได้ไม่เป็นอันตรายเธอจะเริ่มสืบจากบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าที่รัสเซียที่ที่เอสเธอร์เคยอยู่ เช้าวันต่อมาจอห์นมาปลุกเอสเธอร์เพื่อพาไปทำฟันเธออ้อนจนจอห์นใจอ่อนให้เลื่อนไปก่อนและให้เธอโดดเรียนในวันนี้ด้วยด้านเคทเธอพาแดเนียลกับแม็กมาส่งที่โรงเรียนก่อนลงรถเธอได้ถามลูกๆว่าเอสเธอร์เคยขู่หรือทำร้ายพวกเขาบ้างไหมทั้งสองคนตอบว่าไม่แบบไม่เต็มปากนัก ในขณะที่เอสเธอร์อยู่กับจอห์นสองคนที่บ้านเธอบอกจอห์นว่าแม่คงไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่จอห์นปลอบว่าอย่าไปคิดมากและได้ชวนให้เอสเธอร์ทำอะไรบางอย่างเพื่อบอกว่าเธอก็รักแม่ เคทกลับมาถึงบ้านเอสเธอร์เดินมาและบอกว่ามีของขวัญจะเซอร์ไพรส์ให้เธอเอสเธอร์ยิ้มและยื่นดอกกุหลาบสีขาวช่อใหญ่ให้เคทเคทอึ้งและตรงเข้าไปหาเอสเธอร์เอสเธอร์ร้องเสียงดังโวยวายพร้อมกับร้องพ่อคะพ่อคะหนูเจ็บแขน เคทร้องไห้และบอกว่าเอสเธอร์จงใจทำเพราะรู้ว่ากุหลาบพวกนี้มีความหมายกับเธอ ด้านเอสเธอร์เธอแอบเข้ามาในห้องเก็บของจากนั้นเธอใช้เครื่องมือหนีบจนแขนเธอหัก ตอนดึกเธอก็ร้องหาจอห์นบอกว่าเธอยังเจ็บแขนอยู่เลยจนจอห์นต้องพาเธอไปโรงพยาบาลกลับมาจอห์นบอกเคทว่าเอสเธอร์แขนหักเคทบอกว่าเป็นไปไม่ได้เธอไม่ได้จับแรงขนาดนั้น วันต่อมาเคทมาส่งเด็กๆที่โรงเรียนแดเนียลทำหนังสือร่วงลงพื้นเคทจึงช่วยเก็บด้านเอสเธอร์เธอแอบมาใส่เกียร์ว่างจากนั้นปลดเบรกมือโดยที่มีแม็กอยู่ในรถรถไหลตามทางไปในทันทีเคทและคนอื่นๆรีบวิ่งตามโชคดีที่รถชนเข้ากับกองหิมะและแม็กปลอดภัยดี ด้านเอสเธอร์เธอขู่แม็กว่าถ้าบอกเรื่องที่เกิดขึ้นเธอจะยิงเคทให้ตาย ขณะที่เอสเธอร์กำลังอาบน้ำแดเนียลแอบมาหาแม็กถามว่าเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างเอสเธอร์เป็นคนทำใช่ไหมแม็กเอารูปที่เธอวาดจากเหตุการณ์ต่างๆให้แดเนียลดูเขาเห็นในรูปว่ามีบางอย่างอยู่บนบ้านต้นไม้เขาจึงจะไปเอามาให้พ่อกับแม่ดูทุกคนจะได้เชื่อว่าเอสเธอร์เป็นคนไม่ดี แต่โชคร้ายที่เอสเธอร์แอบฟังอยู่หน้าห้อง เช้าวันต่อมาเคทก็ขึ้นมาค้นห้องเอสเธอร์เธอจำคัมภีร์ไบเบิลที่เอสเธอร์ซ่อนไว้ได้จึงพยายามหาแต่เจอในที่สุดเอสเธอร์ซ่อนไว้ในตุ๊กตาเคทเจอรูปผู้ชายมากมายสอดอยู่ในนั้นและในหน้าสุดท้ายมีตราประทับของสถาบันซานอยู่เคทจึงเอาไปหาข้อมูลต่อและโทรไปที่นั่นปลายสายบอกเคทว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านเด็กกำพร้าแต่เป็นโรงพยาบาลจิตเวชเคทจึงส่งรูปถ่ายของเอสเธอร์ไปให้สถาบันดู ด้านแดเนียลเข้าไปที่บ้านต้นไม้เพื่อไปเอาหลักฐานที่เอสเธอร์ซ่อนพอไปถึงประตูกลับไม่ได้ล็อกแดเนียลเข้าไปและพยายามตามหากระเป๋าที่แม็กบอกอยู่ๆเอสเธอร์ก็โผล่มาพร้อมกับกระเป๋าใบนั้นเธอราดน้ำมันและจุดไฟเผาทันทีจากนั้นรีบลงไปและล็อกประตูขังแดเนียลไว้แดเนียลพยายามหนีออกมาและตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเขาปีนขึ้นบนหลังคาแต่ก็ร่วงลงมาโชคดีที่เกาะไม้ไว้ได้แต่ก็ได้ไม่นานแดเนียลร่วงลงมากระแทกพื้นจนสลบไปโดยมีเอสเธอร์มองดูด้วยความสะใจเอสเธอร์จะเอาหินทุบหัวแดเนียลแต่แม็กช่วยไว้ทันเคทเห็นไฟไหม้เลยวิ่งมาถึงพอดี หมอบอกแดเนียลบาดเจ็บสาหัสแต่ปลอดภัยแล้วเคทอยากถามแดเนียลว่าเกิดอะไรขึ้นแต่หมอบอกต้องรอให้ฟื้นก่อน เคทเล่าเรื่องสถาบันซานให้จอห์นฟังแน่นอนจอห์นไม่เชื่อตอนนี้เอสเธอร์ดูเป็นกังวลเพราะกลัวว่าแดเนียลจะฟื้นเธอจึงออกอุบายขอเงินคุณย่าเพื่อไปซื้อน้ำแต่จริงๆแล้วเธอจะไปฆ่าแดเนียลเพื่อปิดปากต่างหากหมอรีบวิ่งกันไปที่ห้องแดเนียลเพื่อช่วยชีวิตเขาเคทรู้ได้ทันทีว่าเป็นฝีมือใครเธอเดินตรงไปหาเอสเธอร์ทันทีเธอคลุ้มคลั่งจนต้องฉีดยาเพื่อให้สงบ เคทตื่นขึ้นมาจอห์นบอกว่าแดเนียลปลอดภัยแล้วไม่ต้องห่วงเขาจะพาเอสเธอร์กับแม็กกลับบ้านก่อนให้เคทพักผ่อนอยู่ที่นี่ ถึงบ้านจอห์นส่งแม็กเข้านอนและลงมานั่งดื่มเอสเธอร์เธอไปขโมยชุดของเคทตัดให้พอดีตัวและใส่ลงไปหาจอห์นข้างล่างจอห์นงงและถามว่าทำไมแต่งหน้าและแต่งตัวแบบนี้เอสเธอร์บอกรักจอห์นจอห์นตกใจพร้อมกับตอบกลับไปว่ารักเอสเธอร์แบบลูกไม่ได้มีความหมายอื่นแต่เอสเธอร์ยังตื้อไม่เลิกจอห์นจึงไล่เอสเธอร์ขึ้นข้างบนและบอกว่าจะโทรหาซิสเตอร์วันพรุ่งนี้เรื่องส่งตัวเอสเธอร์กลับเอสเธอร์รีบเดินขึ้นห้องไปทันที ด้านเคทมีสายโทรเข้ามาปลายสายบอกว่าเป็นหมอโทรมาจากสถาบันซานเขาได้รับรูปที่เคทส่งมาแล้วเด็กในรูปไม่ใช่เด็กจริงๆตามประวัติที่มีปีนี้เอสเธอร์อายุสามสิบสามปีแล้วเธอเป็นตัวอันตรายอยู่ที่นี่เธอฆ่าไปแล้วเจ็ดคน ตอนนี้เอสเธอร์เริ่มอาละวาดแล้วจอห์นรู้สึกผิดที่ตะคอกใส่เอสเธอร์เขาจึงขึ้นมาหาเพื่อขอโทษแต่สภาพห้องตอนนี้ถูกทำลายจนเละก่อนออกไปจอห์นยังเจอกับรูปสยองที่เอสเธอร์วาดอยู่เต็มผนังห้องไปหมด เคทพยายามโทรมาเตือนแต่ไม่ทันซะแล้วไฟในบ้านได้ดับลงเอสเธอร์ทำลายมันจนพังจอห์นพยายามตามหาเอสเธอร์สักพักเขาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่หลังเอสเธอร์แทงไปที่หลังของจอห์นและพยายามแทงซ้ำไปอีกหลายทีจนจอห์นตายแม็กเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างและเธอคือรายต่อไป ตอนนี้เคทมาถึงบ้านแล้วเธอเบรกไม่ทันเพราะพื้นลื่นจึงชนทะลุเข้าไปในบ้านเอสเธอร์ได้ยินเสียงจึงเดินไปหยิบปืนออกมาเคทเข้ามาในบ้านเจอจอห์นนอนจมกองเลือดอยู่เธอร้องไห้เสียใจและนึกเป็นห่วงแม็กขึ้นมาเธอจึงรีบเดินตามหาแม็กแต่อยู่ๆเอสเธอร์ก็ยิงเฉียดแขนของเคทไป ด้านแม็กเธอเดินไปเรื่อยๆจนไปชนกระถางล้มเสียงดังเอสเธอร์ได้ยินจึงตามเสียงมาเอสเธอร์มองเห็นเงาเคทที่มาจากหลังคาจึงยิงใส่ทันทีแต่เคทหลบทันจากนั้นเอสเธอร์ก็เจอแม็กและล่าแม็กต่อเคทเห็นท่าไม่ดีจึงตัดสินใจทุบกระจกเพื่อจะลงไปช่วยแม็ก เคทหล่นลงมาทับเอสเธอร์ทั้งสองนิ่งแม็กรีบมาปลุกแม่ของเธอเคทรู้สึกตัวและรีบลุกขึ้นหยิบปืนและอุ้มแม็กออกไปข้างนอกด้านตำรวจมาถึงบ้านแต่ก็ไม่เจอเอสเธอร์ตอนนี้เอสเธอร์ถือมีดไล่ตามมาจนทันเคทแล้วเธอพุ่งใส่เคทเคทหยิบปืนมาจะยิงแต่ก็ไม่ทันเธอกระเด็นไปคนละทางกับปืนเอสเธอร์พยายามเอามีดแทงเคทแม็กเห็นปืนและตัดสินใจช่วยแม่เธอเดินไปหยิบขึ้นมาเล็งใส่เอสเธอร์และตัดสินใจยิงแต่กระสุนพลาดไปโดนน้ำแข็งทำให้เกิดรอยร้าวสักพักน้ำแข็งแตกมากขึ้นจนทั้งคู่จมลงไปในน้ำเคทขึ้นมาได้แต่ก็โดนเอสเธอร์ลากลงไปอีกรอบและโดนแทงซ้ำทั้งสองสู้กันในน้ำเอสเธอร์พลาดท่าเคทหนีขึ้นมาได้อีกครั้งแต่เอสเธอร์ก็ยังไม่ตายยังตามมาจับขาเคทได้อีกและพูดขอร้องว่าอย่าปล่อยให้หนูตายนะแม่แต่มือของเอสเธอร์กลับถือมีดซ่อนอยู่เคทรู้ทันและไม่ใจอ่อนอีกต่อไปแล้วเธอหันกลับไปและพูดว่าฉันไม่ใช่แม่ของแกอีกแล้วพร้อมกับถีบหน้าเอสเธอร์เขาอย่างจังเอสเธอร์คอหักและจมน้ำลงไป ด้วยแววตา อาฆาต ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Orphan เด็กนรก เพื่อนๆอยากให้เราสปอยหนังแนวไหนเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะติดตามพวกเราได้ทางช่อง YouTube และ Facebook นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย